ว่อนโซเชียลเบิ้ล ปทุมราชพูดแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มลูกทุ่งชื่อดังอย่างเบิ้ล ปทุมราชที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากนอกจากหนุ่มเบิ้ลจะมีผลงานเพลงให้แฟนคลับได้ติดตามกันเขาก็มีผลงานอื่นๆให้ติดตามทั้งผลงานภาพยนตร์อีเวนต์ต่างๆนับได้ว่าเป็นอีกคนที่ทั้งหล่อและเก่งมากไม่แปลกใจเลยว่าสาวๆหลายคนชื่นชอบเขาล่าสุดหนุ่มเบิ้ลเคลื่อนไหว เฟซบุ๊ก เบิ้ล ปทุมราชเบิ้ล ปทุมราชแจ้งข่าวเมาที่เป็นข่าวปลอมทำให้หลายคนเข้าใจผิดแชร์ออกไปอย่างแพร่หลายโดยระบุข้อความว่าไม่ได้บวชนะครับข่าวปลอมท่ามกลางแฟนคลับต่างกดไลค์และช่วยกันแก้ข่าวให้หนุ่มเบิ้ลบางก็สารภาพบอกว่านึกว่าเป็นเรื่องจริงก็แชร์ไปแล้วรีบลบกันอย่างไวเลยทีเดียว